Still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some edge. Oh, the coach will really be annoyed with that. The players will still think that. The players will still think that. The players will still think. Well, players of this stature just live from one.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมbomzaghi4นะครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาดูนักเตะตำแหน่งกองหลังกันบ้างนะครับ THIAGO SILVA นะฮะในเวอร์ชัน Featured Player นะครับปารีสแซงต์แชร์แมง Club Selection นะฮะด้วยวัย สามสิบห้า ปีนะฮะจะโหดและเก่งแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับผมสำหรับ THIAGO SILVA นะครับจะมีเลเวลเพียงแค่เลเวล สิบเก้า เท่านั้นนะครับเพราะว่าเขามีอายุ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับผมถือว่าประหยัดตัว Special Trainer มากๆนะฮะเมื่อทำเลเวลตันจะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะฮะถ้าจากโปรไฟล์เนี่ยเขาสามารถยืน ดี เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าพอจับไปยืนจริงๆเนี่ยไม่น่าจะเหมาะนะฮะท่านผู้ชมเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดแล้วนะครับมาดูความสามารถของเขานิดนึงนะครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีความสามารถในการเปิดบอลได้ดีพอสมควรนะครับในการวางบอลนะครับผ่านบอลนะฮะแล้วก็มงบอลได้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะฮะมีพลังกระโดด เก้าสิบหก นะครับก็สามารถชดเชยส่วนสูงของเขาได้นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ความสามารถในการเล่นเกมรับนะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะฮะท่านผู้ชมความแข็งแกร่ง เก้าสิบ นะครับ Defensive Awareness เก้าสิบห้า นะครับการเข้าปะทะการแย่งบอล เก้าสิบห้า นะครับความดุดัน เก้าสิบสาม นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับสกิลนะครับผมซินวาเป็นนักเตะเซนเตอร์แบ็กที่มีสกิลด้านการเล่นเกมรับครบครันนะครับแล้วก็มีสกิลความสามารถในการผ่านบอลที่แม่นยำด้วยนะครับผม Heading Man Marking Interception Acrobatic Clear Captaincy นะครับผมมีครบเลยนะฮะนี่เป็นสกิลของกองหลังทั้งหมดเลยนะครับ Playing Style จะเป็นแบบ Build Up นะครับ
So much passion.
ก่อนอื่นเลยนะครับผมบอกอย่างนี้นะฮะสำหรับ
Get forward. Massively!
นักเตะในเกมนี้เนี่ยในตำแหน่ง Center Back หรือ ซี บี นะฮะจะมีนัก เตะตัวที่เป็นระดับ
Thiago Silva
top top ของ
certainly put it
เกมระดับ
I should have made more of that.
top top ของโลกเนี่ย
Puts it across.
ถ้าให้วัดกันตามตรงนะ
Well read.
สิบ อันดับแรกเนี่ย THIAGO SILVA นะครับผมยังไม่ติด
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
หนึ่งในสิบ อันดับแรกของเกมนะฮะ ถึงแม้ว่า
This match, every single time he's been in possession, he's looked a threat.
จะเป็นเวอร์ชัน Featured Players เวอร์ชันนี้ก็ตามนะครับผมความสามารถของ
And the counter is on.
เขานะฮะจะมี Overall อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะคือไม่ได้สูงนะครับผมไม่ได้ถือว่าสูงถ้าเทียบกับ
And the counter is on.
นักเตะตัวอื่นๆที่เป็น
And it's played forward.
ระดับท็อปของเกมนะฮะ
Thiago Silva positions himself well and cuts it out straight forward.
มีนัก เตะ เซนเตอร์ แบ็กที่มีความสามารถสูงเยอะ แยะมากมายในเกมนี้นะฮะแล้วก็รูปร่างสรีระของเขาเนี่ยสูงเพียงแค่
Thiago Silva.
หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมผมใช้คำว่าเท่านั้นเพราะว่านี่คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะฮะเซนเตอร์แบ็กส่วนใหญ่เนี่ยรูปร่างสูงใหญ่นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมสำหรับซินวาเขาก็จะมีพลังกระโดดที่สูงนะครับผมก็พอจะชดเชยได้นะฮะท่านผู้ชมแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใครจะทำทีม รวมนักเตะเก่งๆไว้ในทีมเนี่ยเป็นตัวท็อปๆที่เอาไว้ฟาดฟันกับเพื่อนเล่นสนุกๆนะฮะท่านผู้ชม ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีมากนักนะฮะถ้าเกิดว่าจะทำทีมเก่งๆสักทีมหนึ่งนะฮะเขายังไม่สามารถที่จะไปเทียบได้กับนักเตะเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปๆของเกมไม่ว่าจะเป็นเวอร์จินฟานไดนะครับมัตไทเดลิกนะฮะมาควินฮอสนะครับผมเซอร์เจโอรามอสปิเก้วาลานนะครับหรือแม้กระทั่งคูลิบารีนะฮะนักเตะพวกนั้นเนี่ยดูดีกว่า THIAGO SILVA พอสมควรเลยนะฮะท่านผู้ชม แต่อย่างไรก็ตามครับผมนักเตะในเกมนี้เนี่ยมีหลายหมื่นตัวนะบางคนอาจจะเบื่อเบื่อกับนักเตะซ้ำๆเดิมๆนะฮะรวมถึงคนที่ เข้าแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีข้อจำกัดในเรื่องของค่าพลังทีมนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะหานักเตะที่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มากนักนะฮะแต่ว่าก็ยังสามารถพึ่งพาได้อยู่แต่ค่าพลังโดยรวมนะครับน้อยลงไปนะครับผมเพื่อลด overall เพื่อลด stat ของทีมลงไปเนี่ยก็เป็นตัวเลือก ตัวหนึ่งที่อาจจะพอช่วยคุณได้นะฮะท่านผู้ชม อย่างน้อยเนี่ยเขาเป็นนักเตะอายุเยอะนะมีเลเวลเพียงแค่ สิบเก้า เท่านั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้เขาเลเวลตันเนี่ย มันไม่ได้เปลืองทรัพยากรมันไม่ได้เปลืองตัว Special Trainer นะฮะที่จะทำให้เขาเลเวลตันนะครับผมใช้ สอง ดาว สาม ดาวเศษๆก็ได้ครับผมไม่กี่ชิ้นเนี่ยมันก็ตันแล้วนะฮะไม่เหมือนกับนักเตะอายุน้อยนะครับผมอย่างเช่นเดลิกเนี่ยเดลิกเนี่ยพลังสูงก็จริงนะครับเก่งก็จริงแต่ว่าเขาอายุน้อยไงถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะทำเดลิกให้ตันเนี่ยโอ้โหเปลือง Special Trainer เปลืองตัวอัพอัปเกรดนักเตะเยอะมากนะฮะกว่าจะเก่งนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่านักเตะอายุเยอะแบบนี้ข้อดีคือไม่เปลือง Special Trainer ครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า ต้องการหาตัวเลือกในทรัพยากรที่มีจำกัดแบบนี้เนี่ย THIAGO SILVA นะครับไหนๆท่านผู้ชมถ้าเปิดได้แล้วนะครับผมก็ อย่าไปเสียดายที่จะอัพเลเวลตันนะเพราะว่าใช้ไม่เยอะแน่นอนท่านผู้ชม ความสามารถของเขาก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ มีความสามารถในการวางบอลด้วยนะฮะท่านผู้ชมมี skill การเปิดบอลด้วยนะครับผมแล้วก็การเล่นเกมรับนะครับผมก็สามารถเข้าปะทะเข้าแย่งบอลได้ดีนะนี่ฮะ ball winning นะครับผมแล้วก็มี skill interception ด้วยนะครับผมคอยสนับสนุนในการเข้าปะทะแย่งบอลได้ดีนะฮะ ดูครับแล้วเป็นนักเตะที่พอจะมีความแข็งแกร่งอยู่บ้างนะครับ เนี่ยฮะ ปีกหรือกองหน้าตัวบางๆเนี่ยเบียดกระเด็นได้สบายนะครับ มาดูจังหวะนี้ตูมเข้าไป ถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็วเหมือนคูลิบารี่เหมือนวารานนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ได้มีความเชื่องช้าเท่าแม็กควายนะคือเร็วกว่าแม็กควายนะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับผมถ้าเกิดว่าต้องการหาเซนเตอร์แบ็กที่พอจะพึ่งพาได้นิดนึงนะฮะดูจังหวะนี้ครับ นี่ คือมันก็ บอกยากนะว่าเก่งไหมก็ตามที่บอกไปก็ท่านผู้ชมอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีถ้าเกิดว่า ใครที่ต้องการหานักเตะเซนเตอร์แบ็กที่ไม่ได้กิน team strength มากมาย แล้วก็ไม่ได้เปลืองค่า cost เวลาต่อสัญญา รวมถึงไม่ได้เปลือง Special Trainer นะครับผมในกรณีที่จะทำเลเวลตันนะฮะท่านผู้ชม
Striking so far.
ลองเปลี่ยนอรรถรสดูบ้างนะฮะ ใครที่เบื่อนักเตะตัวเดิมๆนะครับผมเบื่อนักเตะตัวท็อปๆของเกมนะครับผมลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนอกสายตาดูบ้างนะฮะท่านผู้ชมก็อาจจะมีสีสันไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
Positions himself well and
เขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เล่นได้ดีนะฮะท่านผู้ชมเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาหลายแมตช์นะครับผมเข้าปะทะกองหน้าได้ดีนะฮะแล้วก็พอตัดบอลได้เนี่ยก็สามารถโยนยาวได้แม่นยำด้วยนะครับ คือถึงแม้ว่าไม่ได้แม่นยำเหมือนกับมิดฟิลด์นะฮะไม่ได้แม่นยำเหมือนกับ playmaker ของทีมนะฮะแต่ก็สามารถที่จะพอวางบอลได้บ้างนะครับเปลี่ยนแกนจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายแบบนี้ทำได้ดีนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยครับการเข้าปะทะการเบียดนะครับผมการเอาชนะในการประกบคู่ต่อสู้เนี่ยก็ทำได้ดีครับ ตูมเข้าไปแบบนี้ฮะความแข็งแกร่งก็พอมีนะฮะ ball winning สูงนะครับ interception ก็มี man marking ก็มีนะฮะ skill เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ skill ที่เป็น skill เกมรับเนี่ยครบครันนะครับผมเท่ากับตัวนัก top top ของเกมเลยนะ เพียงแต่ว่าเขาก็ไปลองเพียงแค่ค่าพลังเท่านั้นเองนะครับผม skill เนี่ยไม่ได้ไปลองนักเตะตัว top top ของเกมเลยนะดูครับดูการเบียดการแย่งเนี่ยทำได้ดีนะฮะ
Get started.
ผมมีความรู้สึกว่าถึงแม้ speed เขาไม่ได้เยอะนะแต่เวลาเรากด pressing เข้าหาบอลเนี่ยเขาจะพุ่งเข้าหาค่อนข้างที่จะดุดันแล้วก็เข้าไวนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะ ล้มไปแล้วลุกขึ้นมาเข้ากดดันกองหลังได้ไวนะฮะดูครับ
Pretty promptly.
ไม่ได้เชื่องช้านะคือถ้าเกิดใครที่เคยใช้แม็กควายเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าแม็กควายเนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีความนิ่งมีความแน่นนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะช้านะฮะแต่ว่า THIAGO SILVA ไม่ใช่นะฮะถึงแม้ว่าอายุอานามเขาจะเยอะแล้วนะครับอ่ะกล่าวโดยสรุปนะครับถึงแม้ว่า THIAGO SILVA เนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กที่อาจจะยังไม่ถึง top สิบของเกมนี้นะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่มีงบน้อยนะครับในการที่จะทำเซนเตอร์แบ็กเลเวลตันสักคนหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
But uh, they've got to make it count. Well, it looked like putting on the shore. He'll be fuming with himself for not converting. He could have pulled it off.